พี่น้อง มื้อนี้วันซื้อบุญ เป็นประเพณีบุญข้าวสาก มันก็มีของมาขายหลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้เป็นหมกปลาซิว หมกปลาซิวเฮ็ดงามงาม เฮ็ดอะจะอะจะดีคัก กำลังซื้อสิ่งซื้อของ หมากเข่งว่าซั่น มีเบิดส่วนซุแนวโลด เอามัน 5 นาทีแม่ไม่เทียม
เฮ้ย มันเทียม
<laughs> โคตรกับโค มึงดู มีทุกอย่างให้เลือกซื้อ พุ่นนะ มันทันได้ค่ำจักหน่อยนี่ คนสิหลายกว่านี้ ขายดีคักแน่ <laughs> ผู้ใดล่ะพามา
เอาลอตเตอรี่ไปใส่ข้าวสาก
ใส่ห่อข้าวสากติ ซื้อลอตเตอรี่ใส่ห่อข้าวสากติ
บรรพบุรุษผู้ใดมักเลขเข้ามาพี่
นึ่งก้อย ต้มหน่อไม้ไล่ ห่อข้าวหมก ห่อข้าวหมก เออ ต้มหน่อไม้จะเป็นงามคักแน่ ปิ้งกบ ปิ้งปลา ปิ้งเขียด ได้ยังพอละไปนี่ พอละบ่
อันมาซื้อ
ไปหาเอาอยู่เฮียนซะอีก อาเทียมมันก็มีบักเหมา เอ๊ะ เตี้ย โอ้ ต้นนั้นบ่ เออ บักเหมา บักเหมา พุ่นน่ะ ได้มาแต่บ้านผู้ขาตาหนึ่งโลด ซื้อของไปทำบุญข้าวสาก อันเท่าไหร่ล่ะคะ หมากกอกยางนะคุณ คนมาซื้อของไปทำบุญข้าวสาก
ข้าวหมกข้าวต้มนะจ้า ข้าวเม่าก็มีค่ะ ข้าวต้มไปก็มีจ้า 20 บาท สามกล่อง 50 รวมกันได้จ้า ข้าวหมกข้าวต้มรวมได้
ป๊าด บักเมา ตาสะออนเนาะ บักเมาเนาะ <laughs> กล้วยแหม ฮ้านเมี่ยง ยาย คือเป็นจั่งซั้น
นั่นแหละกล้วยดีนะ
เด้ โอ้ย สุดยอด สุดยอดเลย เนี่ย เออ มา มา ครีเอเตอร์ เอาบ่หัวจังไหนแล้วมึงเนี่ย
ปีนึงเอามากิน
เด้ อันเท่าไหร่ละครับหมาก ฮะ
9 บาท 9 บาท
เด้ ก็จะมาห่อเอา เออ
20 บาทค่ะ 20 บาทมีทุกอย่าง มาขายเอาเลยแม่ค้าแสนสาหัส
แม่ค้าแสนสวย
แม่ค้าแสนสาหัส
เออ
20 บาทมีทุกอย่าง
ขนาดท่านได้คำได้นี่
เอาไหมนาง
เอาอยู่ค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึงเด้อค่ะ
เอาถ่ายเลยค่ะ
กำลังเลาะ เลาะเลียบ อันนี้สิเป็นข้าวสีต่างๆ ที่เราจะไปใส่ห่อ มากินก็ได้ มาเลาะตลาดพี่น้อง เลาะตลาด เบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นมีหยังแหน่
เออ
ปีพวนเท่าไหร่ล่ะคุณยาย
20 บาท
อันนี้ 20 โอ้ สิอ่อนเนาะ มีทุกอย่าง นี่สิเนาะ สิเนาะ มะเขียบเท่าไหร่ล่ะ
50 20 บาท จาน 20 บาท คนบ้านเดียวกัน
อ่ะ บักเมาหลายครั้งนี้ ปื้อ กับปูดอง กับปูดอง ถุงเท่าไหร่ล่ะปูดอง
20 จ้า
เออ โอ้ นั่งนี่ค่ะ มานั่งนี่ มานั่งนี่
ค่ะ
เอา สิได้มาซื้อขนม ขนมอยู่ เดี๋ยว ให้ซื้อกัน เอา อะหยังวะ
กูมาขายขนมหมกกับอันนี้ให้มึงมาขายอิหยัง มึงมาถ่ายคลิปลงอันเดียวบ่
ยูทูบ
ถ่ายให้ดู ถ่ายอยู่ คือขายดีขายบ่ดี ก็สิเฮ็ดหยัง ตัวเฮ็ดยูทูบอยู่
ไปยังสิว่าเอาหนามนะ
ปลาแดกกินบ่
ฮะ
ปลาแดกเป็นแล้วนี่บ่
บ่
มันกินอะไรแถวนั้น มันคือมันตึกปลาอยู่
เอาตึกอยู่กับการกินน้ำหมูหันแล้ว เออ
ระวังเป็นยายสุวัสดิ์เด้อ มาทายผู้เฒ่า
ยัง
ที่เป็นนาที่ยังยายสุวัสดิ์
โอ้ย ว่าบาปแล้ว แล้วก็เฒ่าแล้วเนาะ
แม่รวมได้บ่นี่จ้ะ
ได้จ้า
เออ
โลเท่าไหร่จ้ะ
โอ้ รวม 50 มันก็พอเอา
ไปคักไปแน่เนาะ เรามาไปจนว่า
ป๊าด ไปจนเฒ่า
จนว่าจื่อเราบ่ได้นี่
เจ้ารู้จักโสวัสดิ์อยู่บ่
รู้จักเนาะ ยายวัดตะกี้อยู่บ้านทาเนาะ
เออ คันตะกี้บ้านเฮาเอิ้นยายวัดเนาะ บ้านข่อยอยู่พุ้นเขาเอิ้นโสวัสดิ์แม่ป้าตุ้ย
ที่ตั้งน้อยมันมาถามเนาะ
เออ
แม่ แม่รู้จักอัน คนชื่อว่าโสวัสดิ์บ่ อยู่บ้านทาเป็นกระเทยตะกี้
เออ
ก็เลยว่า เอ้า คนแต่กระเทยวัด
ก็ยายวัดหั่นแหละเนาะ เออ
ขายเด็กอยู่ ขายอยู่ได้ 50 20 บาท
ถุงใหญ่เท่าไหร่ป้าตุ้ย
ถุงใหญ่เท่าไหร่ 50
เออ
อันมาทางมาเบิ่ง โอ้ เราก็บ่เปลี่ยนปานใดนี่เนาะ
จ้า
เออ
เราบ่เปลี่ยนปานใดนี่ต้อย
คือเก่าอยู่
เออ
เฒ่าปานใดก็ได้
เออ
ให้โสวัสดิ์
ถ่ายเอาเลยค่ะ ถ่ายเอาเลย
20 บาท ว่าอีกถุงนึง เพราะว่าสิได้ 20 บาท
เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จก็ยังสิมาเอา <laughs> เดี๋ยวเป็นงามหลายว่าอยากออกกล้องเนาะ ผลไม้ อู้ สุดยอด สุดยอด
อันนี้เดี๋ยวจะมึงจะเรียกเอาเด้อ
มายามบ้านเก่าถามหาผู้นั้นผู้นี้นี่นะป้าตุ้ย โสวัสดิ์นะ มายามบ้านเก่า เออ
ก็บ่เปลี่ยนเด้
เออ คือเก่า เอาผัวเสย <laughs> ถ่ายอยู่ มันคือมีข้าวเหมาอันนี้มาพร้อม
ขายของเขาแล้วเป็น
ข้าวเหมาอัด
ข้าวเหมาอัดชิ้นเอา
เอามาแต่ไสล่ะ
เขาสั่งมา
ส้มงัวหวะ
เออ ส้มหมู ส้มงัวมันอัดต้นทุนแพงโพด
เออ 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 เลาะเลียบกันเด้อ หู ร้านดอกไม้สวยจัง ให้ร้านดอกไม้กัน กองละ 20 เลาะเลียบ จักหน่อยคนทางสิหลายเนาะ แต่เช้าอยู่ยังมีคนอยู่เว้ย
ต้อย
อ้าว เฒ่า กูตกใจเนาะ กูดีใจ
มึงกูตกใจเบิด โอ้ย มึงเซาแน่ ปิดแน่ ปิดกล้องแน่
เอ้า
ปิด